วย ทีนี้ถ้ามาดูสถิติการครอบครองปืนในประเทศไทย มีข้อมูลที่น่าขบคิดนะคะ จากข้อมูลขององค์กรวิจัยในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธปืนขนาดเล็ก ระบุว่า สหรัฐอเมริกานะคะเป็นประเทศที่พลเรือนครอบครองปืนสูงที่สุด ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสามจุดสาม ล้านกระบอก อันดับสองคืออินเดีย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านกระบอก อันดับสามคือจีน สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านกระบอก ไทยอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม ของโลกนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งของอาเซียน มีพลเรือนครอบครองปืนมากถึง สิบจุดสาม ล้านกระบอกค่ะ จากประชากรทั้งหมด หกสิบแปด ล้านคน ถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือประชากรร้อยคน จะมีการครอบครองปืนขนาดเล็กอยู่ที่ สิบห้า กระบอก แล้วในจำนวนปืน สิบจุดสาม ล้านกระบอกอะค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย หกจุดสอง ล้านกระบอก ส่วนปืนที่ไม่มีทะเบียนมีอยู่ประมาณ หก ล้านกระบอก แม้ว่าอัตรานี้จะน้อยกว่าสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในเอเชียก็ถือว่าอัตราการครอบครองปืนของพลเรือนสูงเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค จากตัวเลขนี้ค่ะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางของตลาดมืดการค้าอาวุธ นอกเหนือจากกัมพูชา เวียดนาม ทั้งที่มีกฎหมายควบคุมเข้มงวด ซึ่งคนที่ต้องการรับใบอนุญาตครอบครองปืนต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดในหลายขั้นตอน ผู้ที่ลักลอบครอบครองปืนอาจต้องรับโทษจำคุกนานสูงสุด สิบ ปี และปรับเป็นเงิน สองหมื่น บาท ขณะที่ฐานข้อมูลของสถาบันตรวจวัดและประเมินสุขภาพของมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ระบุนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เกิดเหตุฆาตกรรมจากอาวุธปืน สูงเป็นอันดับสองในอาเซียน รองจากฟิลิปปินส์ เช่นเดียวกับเว็บไซต์ World Population Review ที่มีการเผยแพร่ผลสำรวจของประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืน มากที่สุดในโลกประจำปี สองพันสอง ก็พบว่าไทยอยู่ในอันดับที่ สิบห้า มีผู้เสียชีวิตตัวเลขอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่ คน คิดเป็นอัตราการเสียชีวิตคือ สามจุดเก้าหนึ่ง คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ขณะที่ ห้า อันดับแรกของประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนมากที่สุดในโลก อันดับหนึ่งจะเป็นบราซิล มากกว่า สี่หมื่นเก้าพัน คน อันดับสอง สหรัฐอเมริกา สามหมื่นเจ็ดพัน อันดับสาม เม็กซิโก สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบแปด อันดับสี่ อินเดีย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง อันดับห้า โคลัมเบีย หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ของไทยตัวเลขอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่ รายนะคะ นี่คือข้อมูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้ว
ครับ โอ้โห อันดับสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ <laughs> น่าตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของอาวุธปืนด้วย
เพราะว่าเราอ่านข่าวกันหลายๆข่าวในช่วงที่ผ่านมาก็จะพูดกับพี่หนุ่มว่าปืนบ้านเรา หาง่าย
อืม
ครอบครองปืนกันได้ง่ายนะคะแล้วก็ถ้าดูตัวเลขสถิติเนี่ยแหละค่ะครอบครองปืนมากที่สุดในอาเซียน สิบจุดสาม ล้านกระบอกนะคะ